ที่ 88 พวกเรายอมแพ้
สนามที่ 9 โรงเรียนอัศนีบาทชนะ
ฮะ
เท่มากเลยมันมาแบบนี้อีกนะ
ใช่เท่สุด
เอาแบบนี้อีกนะรอบหน้า
เก่งมาก
เสี่ยวอู ไปกันเถอะ
มู่ไป ถึงตาเจ้าแล้ว
ลูกพี่ใต้ ฝากเจ้าด้วย
โรงเรียนสื่อไลเคอร์ส่งหัวหน้าทีมของพวกเข้ามาปรมาจารย์สายโจมตีระดับ 44 เต้ยมู่ไป
หัวหน้าทีมสื่อไลเคอร์แข็งแกร่ง สนามก่อนหน้าข้าเสียพลังไปเยอะต้องรีบจัดการให้ไว
การต่อสู้ที่น่ากังวลนี้คือจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนสนามที่ 10เริ่มประลองได้
ทักษะวิญญาณที่สี่วงแหวนเทพกักขัง
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งกรอบพยัคฆ์ขาว
ใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งป้องกันทักษะวิญญาณที่สี่ของข้าอย่างนั้นเหรอ ดูถูกกันเกินไปแล้ว
ย่ามหัศจรรย์เหนือชั้นสุวรรณไม่อาจทลาย โอ้
ฮะ
น่าทึ่งจริงๆครับนักสู้ใต้หมู่ไปใช้เพียงทักษะวิญญาณเดียวก็ชนะได้สนามที่10โรงเรียนสื่อไลเคอร์ชนะ
อาจารย์ อย่าวู่วาม อย่าห้ามข้า ข้าจะรายงานว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์พยายามฆ่าคน ตอนอยู่ในการประลอง เหลยต้องเขาไม่ยอมแพ้ ใต้พวกไว้ แค่ต่อยเขาตกเวทีเท่านั้น ไม่ได้มีท่าทีฆ่าคนกรรมการ ไม่มีทางถอดสิทธิ์พวกเขาแน่ แต่ว่า ไหล่ของเหลยต้องแตกละเอียดขนาดนี้แผลบาดเจ็บสาหัสอย่าว่าแต่รอบจัดอันดับรอบหลังแม้แต่การประลองรอบตัดสินก็แข่งไม่ได้แล้วเราจะปล่อยพวกนั้นไปได้ยังไง ให้ข้า จัดการพวกเขาเถอะ
โรงเรียนสื่อไลเคอร์มาถึงจุดสำคัญของพวกเขาแล้วหากโรงเรียนอัศนีบาถูกคัดตกรอบอีกหนึ่งคนโรงเรียนสื่อไลเคอร์ก็จะชนะในที่สุด
จะไหวหรือเปล่าเลยต้อง
คนต่อไปที่จะลงสนามของโรงเรียนอัศนีบาตก็คือ หัวหน้าทีมอี้เทียนซินปรมาจารย์สายโจมตีระดับ 43 วิญญาณยุทธราชามังกรสายไฟ
เอ้ยอากาศที่นี่ก็พิลึกนะจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเสี่ยวกังเสี่ยวกัง
เทียนสิน
ใต้มู่ไป จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้ากระทำ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ก็ต้องดูว่าจะมีความสามารถแค่ไหน เฮ้ย
การต่อสู้ชี้ชะตาระหว่างสองหัวหน้าทีมมาดูซิว่าใครจะเหนือกว่ากัน การประลองเริ่มได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าตาสว่างว่าใครเป็นวิญญาณยุทธสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุด
ก็อยากเห็นเหมือนกัน ในที่สุดก็มาแล้ว ผล
ฮะเฮ้ย
ฮะเจ้าเอาร่มมาหรือเปล่า
ผลนำไฟฟ้าได้ครั้งนี้ใต้หมู่ไหวแย่แน่
พายุเกลียวพิรุณครับเมฆบังตะวัน มังกรครบเก้าน้ำพอ อัศนียกสวรรค์ จำไว้ให้ดี มังกรแข็งแกร่งที่สุด
คำพูดเนี่ย ข้าไม่เห็นด้วย
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ข้ากับเทียนหึงญาติคนน้องแข็งแกร่งเท่ากัน เพียงแค่เขาเด็กกว่าข้าตระกูลถึงให้ความสำคัญกับเขา การประลองครั้งนี้ ข้าจะชนะเจ้า เพื่อพิสูจน์กับตระกูลว่าข้าคือผู้สืบทอดตัวจริง
ข้าจากบ้านมาถึงจักรวรรดิเทียนต่อ มาโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ก็เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่ง แข็งแกร่งขึ้น
ข้าจะแพ้ไม่ได้
ทักษะวิญญาณที่สองเครื่องแสงพยัคฆ์ขาว
กำลังของมู่ไปและเทียนซินใกล้เคียงกันมาก ลักษณะคล้ายกัน ความคิดคล้ายกันแบบนี้ หมายความว่า
หมายความว่าอะไร
แพ้ชนะ เดี๋ยวจะได้รู้ผลกันแล้ว
มา เรามาตัดสินแพ้ชนะ สุดท้ายใครยืนอยู่ได้ คือผู้ชนะครั้งนี้
นี่ ทักษะวิญญาณที่สี่พายุมังกรเทพสายฟ้า
ทักษะวิญญาณที่สี่ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว
หัวหน้าทีมทั้งสองใช้ทักษะวิญญาณที่สี่โจมตีในคราวเดียวกัน นี่คือการประลองครั้งสุดท้ายของพวกเขาไม่มีลวดลายใดๆมีแต่ความสามารถเท่านั้น
ผู้ประลองแข็งแกร่งระดับเท่ากัน ไม่ว่าแพ้หรือชนะพวกเขาก็สู้สุดพลัง
เขาชนะแน่
เจ้าแข็งแกร่งมาก ข้าแพ้แล้ว
ไม่เจ้าไม่ได้แพ้ แม้การประลองนี้เจ้าแพ้ แต่ในใจข้าเจ้าไม่ได้แพ้ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้ง
ได้
เยอะ
เฮ้ย
รอบ7อันดับโรงเรียนสื่อไลเคอร์ปะทะโรงเรียนอัศนีบาทโรงเรียนสื่อไลเคอร์ชนะ
อืม
อืม
เย้เย้
เอ้ย
ผู้ไป
จูชิง เจ้ามาจากกวัดเทียนโตเพื่อคุมประพฤติข้าใช่ไหม ข้าสัญญา ว่าจะไม่มองผู้หญิงคนอื่นอีกแล้ว
เจ้าก็ต้องกล้าข้าจะบอกให้ถ้าเจ้ายังไม่แข็งแกร่งเท่าความคาดหวังของข้าเลิกฝันว่าข้าจะแต่งงานด้วย
เอ๋โอ้โห
ฮะ
เจ้ายอมรับการมั่นหมายของตระกูลแล้วเหรอ จะโอ้ยเจ็บโอ้ย
จูชิง มู่ไป
พวกเจ้าโอ้ย เอ้ย
เสี่ยวซาน
ท่านอาจารย์
คู่ต่อสู้ที่เราจับสลากได้ยอมแพ้แล้วตอนนี้เหลือคู่ต่อสู้แค่ทีมเดียว
โรงเรียนวายุเทพ
ถูกต้อง
ถังซาน
มีอะไรหรือเปล่า
คู่แข่งวันพรุ่งนี้ของเรายอมแพ้แล้วถึงตอนที่เราสองทีมต้องเจอกันเมื่อไหร่ข้าจะลงสนามคนแรก ข้าหวังว่าเจ้าก็จะเป็นคนแรกเหมือนกัน
ฮะ
ตัดสินกันว่าใครเป็นผู้ชนะเลิศการประลองรอบจัดอันดับรอบสุดท้าย ถ้าข้าแพ้ โรงเรียนวายุเทพจะยอมแพ้เอง
ขอโทษนะ ข้ารับปากเจ้าไม่ได้
ทำไมล่ะหรือว่าเจ้ากลัว
พวกเราเป็นทีม ข้าไม่อาจเอาความคิดของตัวเองตัดสินการเลือกของเพื่อนร่วมทีม
ถังซานอย่าขี้ขลาดเนอะ ข้าแค่อยากตัดสินแพ้ชนะกับเจ้าอย่างสง่างาม เหมือนกับที่วันนี้ใต้หมู่ไปกับอี้เทียนซินทำ
เสี่ยวซานรับปากเขา ไปประลองแบบลูกผู้ชายกับเขาซะ ถ้าข้าเดาไม่ผิด จะทำเพื่อหัวอู่สินะ
แต่ว่า
ในเมื่อเป็นแบบนี้มาตัดสินแพ้ชนะเถอะจะได้ไม่เสียใจภายหลัง วางใจเถอะ ทุกคนเชื่อใจเจ้า
ได้ ข้ารับคำท้าเจ้า
ถ้าเจ้าแพ้ ต่อไปข้าคงไม่เห็นหัวอูอยู่ข้างเจ้าอีก
ข้ากับนางไม่เกี่ยวข้องอะไรกัน
เจ้าหวังให้ใครชนะในวันพรุ่งนี้
นี่คือการประลองรอบสุดท้ายมีสมาชิก2ทีมเข้าประลองรักษาสถิติชนะทั้งหมด 13-0 ได้จนถึงตอนนี้ แต่วันนี้ ผู้ชนะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น สองโรงเรียนได้เสนอให้ใช้วิธีตัดสินแพ้ชนะในตาเดียวใครจะเป็นผู้ชนะในรอบจัดอันดับ คณะกรรมการหารือกันเรียบร้อยแล้วอนุมัติคำร้องนี้ ฟงเซี่ยวเทียนแห่งโรงเรียนวายุเทพอาศัยความแข็งแกร่งในการกำจัดศัตรูอีกฝ่ายคือถังซานแห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็อาศัยความมุ่งมั่นสร้างปาฏิหาริย์ให้พวกเราได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งนี้พวกเขาจะประลองไม้เด็ดแบบไหนให้เราได้รับชมกัน การประลองโรงเรียนวิทยาจารย์ระดับสูงรอบจัดอันดับในครั้งนี้สนามตัดสินชี้ชะตาครั้งสุดท้ายเริ่มต้นณบัดนี้
วิญญาณชุดหมาป่าอสูรพายุโหมแถมมีสองหัวด้วย หรือว่าเป็นวิญญาณชุดแปรผัน
ถังซานข้าชื่นชมเจ้ามากนะแต่วันนี้ข้าต้องชนะไม่ว่ายังไงก็ตาม